รายการ Love and Care เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Love and Care ทำทุกอย่างด้วยหัวใจ Love and Care ด้วยรักและห่วงใย ด้วยรักและห่วงใย
คุณผู้ชมคะ เรื่องของการทำเลสิกเป็นเรื่องที่เรามีการทำมาเนิ่นนานแล้ว แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าวันนี้เนี่ยเรื่องของการทำเลสิกเนี่ยเขาพัฒนาไปแล้วเป็นประโยชน์แล้วจำเป็นที่เราจะต้องทราบ เพราะว่าถึงวันหนึ่งไม่ว่าคุณผู้ชมจะอายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ คุณผู้ชมอาจจะต้องหันมาพึ่งพิงเขาไม่เหมือนสมัยก่อนที่เราคิดว่าตาสั้นแล้วไปผ่าตัดให้ลดสายตาสั้นไม่ต้องใส่แว่น สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุยกันอีกครั้งหนึ่งจับคุณหมอไว้เลยไม่ให้ไปไหน <laughs> นะคะ
<chuckles>
วันนี้
ค่ะ
ต้องขอเวลาอาจารย์หมอแพทย์หญิงฉันทกาสุปิยพันธ์จากสูแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของกระจกตาโรงพยาบาลวชิระ
ค่ะยินดีค่ะ
เลสิกเป็นยังไงบ้างอาจารย์หมอคะ
ค่ะ จริงๆแล้วคำว่าเลสิกนะคะมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการแก้ไขสายตาผิดปกตินะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วการแก้ไขสายตาผิดปกติเนี่ย จริงๆแล้วจะมีอยู่สองอย่างด้วยกัน
ค่ะ
อันแรกก็คือการผ่าตัดที่ผิวกระจกตานะคะ
อันนี้นี่หมายถึงในกรณีที่ผิดปกติเฉพาะตาสั้นหรือว่าทุกกรณีคะ
ทุกกรณีค่ะ
อ๋อทุกกรณีจะใช้หลักการนี้อ่ะ
ใช่ ใช้หลักการนี้ค่ะเพราะว่ากระจกตาเนี่ยเราเปลี่ยนแปลงความโค้ง
ค่ะ
เช่นแบนลงหรือว่าโค้งขึ้น ก็จะทำให้เปลี่ยนแปลงการหักเหของแสงไปตกลงที่จุดรับภาพชัดนะคะ
อืม
หรือว่าประการที่สอง เมื่อเราอายุมากขึ้น เลนส์ธรรมชาติของเราอะค่ะ จะเริ่มมีต้อกระจกขึ้น บางครั้งเนี่ยเราแค่ผ่าตัดเปลี่ยนเลนส์นะคะ เปลี่ยนเลนส์ตาเหมือนที่เราทำในผู้สูงอายุเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเราสามารถที่จะเลือกค่ากำลังของเลนส์เนี่ยทำให้คนไข้มีค่าสายตาปกติได้นะคะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเคสที่เป็นอายุยังไม่เยอะนะคะ ยังไม่มีต้อกระจกเนี่ย ส่วนมากเราจะทำเลสิกนะคะ ก็คือการแก้ไขสายตาผิดปกติโดยฐานก็คือที่กระจกตานั่นเองนะคะซึ่งจริงๆแล้วเลสิกเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
เออ
การแก้ไขสายตาผิดปกติเนี่ยจริงๆแล้วมีสามยุคด้วยกันนะคะค่ะเดี๋ยวลองฟังกันดู
เหรอคะอายุคแรกยุคแรก
ยุคแรกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นที่ยังใช้กันอยู่แล้วกันนะคะ จะเรียกว่าเป็น พี อาร์ เค
ค่ะ
คำว่า พี อาร์ เค เนี่ยคืออะไร ลักษณะของก็คือว่าเราจะทำให้เกิดแผลถลอกที่กระจกตา
อืม
อาจจะใช้แอลกอฮอล์อ่อนๆนะคะ มาวางที่ผิวกระจกตาทำให้ผิวกระจกตาด้านนอกเนี่ยมันร่อนขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะยิงเลเซอร์
โอ้โฮดูโหดร้ายเหมือนกัน
ตรงๆเลยค่ะ
นะคะ ทำไมทำให้เป็นแผล <chuckles>
<laughs> ดูโหดร้ายแต่จริงๆแล้วตอนทำนี่เร็วมาก แต่ว่าหลังทำเนี่ยจะมีการดูแลรักษาที่ค่อนข้างนานกว่า คนไข้จะมีแผลที่กระจกตาขนาดประมาณสัก
อ๋อ
แปด มิลลิเมตรอยู่อะค่ะ ทำให้เคืองประมาณสัก สองสาม วัน หลังจากนั้นอาการจะดีขึ้นนะคะ
เออ
เพราะว่าเราใส่คอนแทคเลนส์แปะแผลเอาไว้
ค่ะ อ๋อ ๆช่วยไว้
ใช่ค่ะอาการก็จะดีขึ้น
อันนี้ต้องฉีดยาชา
ไม่ต้องค่ะ ใช้หยอดยาชาเอาตลอด เพราะว่าเวลาที่เราหยอดยาชาเนี่ย
ดีจัง
เราสามารถที่จะทำให้ตาดำของเราเนี่ยชาได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คนไข้ไม่ค่อยเจ็บเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้น พี อาร์ เค เนี่ยอาจจะมีข้อในแง่ใช้ก็คือว่าคนไข้บางคนเนี่ยตาแห้งเยอะ กระจกตาบางนะคะ หรือว่าค่าสายตาน้อยๆค่ะ หรือว่าคนไข้บางคนที่มีลักษณะอาชีพการงานที่อาจจะต้องมีอุบัติเหตุได้ง่าย เช่นนักมวยหรือว่าทหารอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะ prefer ก็คือเลือกวิธี พี อาร์ เคมากกว่า
อื
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผลลัพธ์ก็จะเท่ากับเลสิกที่ประมาณเดือนหนึ่ง
มค่ะ
ส่วนยุคที่สองเนี่ยเราเริ่มพัฒนาเครื่องมือที่ใช้ในการแยกชั้นกระจกตาให้ได้มาตรฐานนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะซ่อนแผลมันไว้ข้างในนะคะ
หมายถึงว่ามีกระจกตาแล้วแผลอยู่ใต้กระจกตา
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีรองอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ค่ะ
โอ้
ก็คือว่าเอ่อ
<chuckles>
สมมุติว่ากระจกตาจะเป็นโค้งๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็จะมีเครื่องมืออันหนึ่ง เริ่มแรกเนี่ยเขาใช้ใบมีดในการแยกชั้นนะคะ
อืม
ตัวใบมีดเนี่ยก็จะมีฐานของมันนะคะ ที่มาดูดกระจกตาเอาไว้นะคะแล้วก็แยกชั้นกระจกตาเป็นคล้ายๆบานพับอะค่ะ
อืม อ๋อค่ะ
ใช่ เหมือนกับพอเป็นบานพับเปิดไปใช่ค่ะ
ค่ะเปิดปิดเปิดปิด อา
หลังจากนั้นก็จะใช้ยิงเลเซอร์ ซึ่งเลเซอร์ตัวนี้เรียกว่า Excimer Laser นะคะ
ค่ะ
เป็นเลเซอร์ที่ตั้งตามจำนวนค่าสายตาของเรา เช่นเราสั้น
อ๋อ
สามร้อย ก็ยิงเลเซอร์แก้ สามร้อย เราสั้นหกร้อย
ค่ะ
ก็ยิงเลเซอร์นานกว่าแก้
อืม
หกร้อยและหลังจากนั้นก็ปิดฝากระจกตาเข้าไปซึ่งฝากระจกตาเนี่ยจะแนบกันโดยธรรมชาติอยู่แล้วจากเซลล์ด้านในของกระจกตานะคะ
ค่ะ
ข้อดีของมันคือแผลมันซ่อนอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นเคืองตาประมาณสัก ห้าถึงหก ชั่วโมงเท่านั้นเอง วันรุ่งขึ้น้ตื่นมาก็จะเห็นชัดขึ้น
โอ ผลลัพธ์เหมือนกับยุคแรกไหมคะ?
ผลลัพธ์จริงๆแล้วดีตั้งแต่วันแรกเลยอะค่ะใช่ค่ะ
อืมๆ ค่ะ เอ๊ะ อย่างนี้ก็น่าจะใช้ยุคที่ สอง ได้แล้วนะคะ ยุคแรกก็ไม่จำเป็นแล้วสิคะ
ก็ก็ส่วนมากส่วนมากบางคนมีความจำเป็นนะคะ
อ๋อ
เอ่อ วิธีการที่เราจะเลือกวิธีแต่ละวิธีของคนไข้เนี่ย เราไม่ได้เลือก เอ่อ อยู่ดีๆเลือกได้เลยอะค่ะต้องมีการตรวจประเมิน
อ๋อ
คุยกันก่อนว่าชีวิตประจำวันเป็นยังไง กิจวัตรประจำวันเป็นยังไง
อ๋อ
หน้าที่การงานเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็การแยกชั้นกระจกตาเรื่องเลสิกอะค่ะ ก็มีการพัฒนาขึ้นมาอีกเพราะว่าการที่เราใช้ใบมีดเนี่ยในบางคนนะคะ
อืม
เช่นกระจกตาโค้งผิดปกติ หรือว่าราบเกินผิดปกติเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะคะ
อืม
เราก็จะใช้เลเซอร์ในการแยกชั้นกระจกตาซึ่งมีความปลอดภัยมากกว่านะคะ
อ๋อค่ะ ๆ
ก็จะเรียกว่า Femtosecond Laser เป็น
อืม
เลเซอร์ความถี่สูงนะคะ
Fibro Second
Femto ค่ะ
อ๋อ Femto
Femtosecond Laser นะคะ
Second Laser
หรือว่าบางคนจะเรียกย่อๆว่า Femto LASIK นะคะ
Femto LASIK ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าคำว่า เลสิก ก็คือเป็นวิธีการแยกชั้นกระจกตาเฉยๆนะคะ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็จะได้ความแม่นยำที่มากกว่า หมายถึงว่า
อ๋อ แต่ยังอยู่ในยุคที่สอง
เอ่ออยู่ อยู่ในยุคที่สองอยู่ แต่ว่าเริ่มแบบ
อ๋อค่ะ
เริ่มยังเป็นเลสิกอยู่อะค่ะนะคะ แต่ว่าผลลัพธ์ก็ถ้าไม่มีปัญหาแทรกซ้อนอะไรผลลัพธ์ก็ใกล้เคียงกัน
ค่ะ
นะคะ ส่วนยุคที่สามเนี่ยจะเป็นยุคที่เรียกว่าแผลเล็กนะคะ จะไม่มีเขาเรียกว่ารอยแยกชั้นกระจกตา อันนี้ก็จะเป็น
อืม
ReLEx SMILE นะคะ
อ
อืม
ืม
เราก็จะใช้เลเซอร์ คือเมื่อเราคิดค้น Femtosecond Laser แล้วเนี่ย ในการแยกฝากระจกตาปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เราก็ อืม เขาก็คิด นักวิทยาศาสตร์ก็คิดว่า เอ๊ะ เราทำยังไงได้ล่ะที่จะเอาประโยชน์จาก Femtosecond Laser เนี่ยมาใช้ได้เพิ่มอีกนะคะเขาก็เลยมีการดีไซน์ว่า
อืม
อ๋อ เอาอย่างนี้ละกัน เราแทนที่เราจะยิงเป็นชั้นเดียวเพื่อเปิดเป็นฝาใช่ไหมคะ เราก็จะยิงสองชั้นตามค่าสายตาของคนไข้ คล้ายๆกับเป็นแผ่นแผ่นหนึ่งอะค่ะ แล้วก็มีเปิดแผลทางออกประมาณ สี่มิลลิเมตรเราเล็กลงค่ะเราจะเอาเครื่องมืออะค่ะ
ก็เล็กลงกว่าตอนแรกตั้งครึ่งหนึ่ง
เข้าไปเอาเนื้อตรงนั้นออกมา เช่นถ้าสมมติว่าคนไข้สั้น สามร้อย เราก็จะยิงเลเซอร์ตรงนั้นน่ะบางเท่ากับ สามร้อย ว่า อ๋อ ถ้าเราคีบเนื้ออันนั้นนะคะ เขาเรียก lenticule ออกมาปุ๊บ กระจกตาจะแบนลง แก้ค่าสายตาได้ สามร้อย ซึ่งอันเนี้ย เอ่อ Femtosecond Laser ในแง่ของ ReLEx SMILE อะค่ะ แก้ไขค่าสายตาสั้นแล้วก็เอียงได้ แต่ยังไม่มีโปรแกรมพัฒนาเรื่องสายตายาวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีของ ReLEx SMILE ในปัจจุบันเนี่ยที่เขาดีไซน์มา เพราะว่าเขาเชื่อว่ามันแผลเล็กกว่า เพราะฉะนั้นตาอาจจะแห้งน้อยกว่านะคะ
อืม
แสงกระจายน้อยกว่า
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีความแข็งแรงของกระจกตาในระยะยาวต่อไปในอนาคตน่ะดีกว่าใช่ค่ะ
วันนี้ปลอดภัยมากนะคะ
ค่อนข้างปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเทคโนโลยีที่เรามีมากขึ้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์ที่ใช้แก้ไขค่าสายตาเนี่ยค่ะ เขาก็จะ develop ให้ยิงได้โซนกว้างขึ้นทำให้ลดปัญหาไม่ว่าจะเป็นแสงกระจายนะคะ
อืม ค่ะ
หรือว่าจะมีระบบเวลาที่คนไข้กรอกตา ก็สามารถที่จะมีระบบที่เลเซอร์จะเคลื่อนตามยิงเลเซอร์ค่ะ เขาเรียกว่ามีระบบ eye tracking ทำให้ค่าสายตาค่อนข้างแม่นตรง
อา
center ของการมองเห็น
อย่างนี้แสดงว่าจักษุแพทย์หรือว่าคุณหมอตาทั่วไปนี่ก็สามารถทำได้ หรือว่าต้องเป็นแพทย์เฉพาะทางด้านเลสิก
ส่วนมาก ส่วนมากจะเป็นเฉพาะทางด้านกระจกตาและแก้ไขสายตาผิดปกติมากกว่าค่ะ
อ๋อจะต้องเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องกระจกตาและแก้ไขสายตาผิดปกติ
ใช่ค่ะ
อ๋อ คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าในแง่ของความเชี่ยวชาญหรือชำนาญการก็จะมีแยกย่อยลงไปอีก
ใช่ค่ะ
อ่ะ คุณผู้ชมคะ ไปให้ถูกที่นะคะ
<chuckles> ค่ะ
ว่าเป็นเกี่ยวกับอะไรแล้วที่สำคัญที่สุดอย่างน้อยอย่าคิดเองค่ะ จะมีจักษุแพทย์ที่จะช่วยกรองให้เราก็เหมือนกับเป็นอายุรแพทย์อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมสบายใจ เลสิกไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไป แต่จะทำต้องมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจริงๆในการดูแลนะคะ วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่อาจารย์คุณหมอเอ๋ย แพทย์หญิงฉันทกาสุปิยพันธ์ จักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของกระจกตา โรงพยาบาลวชิระ แบ่งปันความรู้แล้วก็แบ่งปันเวลาให้กับพวกเรา ขอบคุณมากๆนะคะโอกาสหน้าจะขอเรียนเชิญอีกนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ยินดีมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ยังไม่ได้เรียนคุณผู้ชมว่า อาจารย์แพทย์หญิงฉันทกาสุปิยพันธ์เนี่ย จริงๆแล้วคุณพ่อก็เป็น อาจารย์หมอเหมือนกันนะคะอาจารย์ภาคภูมิสุปิยพันธ์
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ก็ดูแลคนไข้แล้วก็นี่ก็รุ่นลูกแล้วนะคะ เก่งทั้งคุณพ่อคุณลูกเลย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะขอบคุณมากๆอีกครั้งค่ะ อาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมคะพักสักครู่หนึ่งแล้วก็จะมีเรื่องดีๆมาฝากทั้งคุณผู้ชมแล้วก็ฝากคุณหมอเอ๋ยด้วยนะคะ สักครู่เดียวค่ะ
Love and Care ด้วยรักและห่วงใย